สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ตรงกับวันที่ 16 มกราคม 2025 นะครับตรงกับวันพฤหัสนะครับ คลิปนี้ก็ใกล้เข้ามาแล้วครับจวนเข้ามาแล้วการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ AFC U20 นะครับ 2025 ที่จะระเบิดแข่งขึ้นที่ ประเทศจีนนะครับระหว่างวันที่ 6 ถึง 23 กุมภาพันธ์นะครับจวนเข้ามาแล้วฮะต้นเดือนหน้านี้แหละฮะ เรามาดูสายการแข่งขันและการเตรียมพร้อมของแต่ละทีมเอาเฉพาะทีมชาติไทยก็แล้วกันนะครับ ในการแข่งขันครั้งนี้แบ่งออกเป็น 4 กลุ่มนะครับมีทีมจากอาเซียนเข้าไปอยู่ 2 ทีมนะครับทีมชาติไทยแล้วก็อินโดนีเซียนะครับผม กลุ่ม A นะครับกลุ่ม A ประกอบด้วยเจ้าภาพนะครับสาธารณรัฐ จีนนะครับประชาชนจีนแล้วก็กาตาร์กีกิสถานแล้วก็ออสเตรเลียนะครับ แจ้งก่อนนะครับว่าแข็งโป๊กทุกสายเลยครับโดยเฉพาะกลุ่ม D ที่ทีมชาติไทยร่วมสายอยู่ก็แข็งโป๊กกันทุกทีมแหละอย่าว่า น่าไปอยู่กลุ่มนู้นกลุ่มนี้เลย แข็งโป๊กทุกทีมเลย กลุ่ม B นะครับประกอบด้วยเกาหลีเหนือซาอุดิอาระเบีย ประเทศอิรักแล้วก็ทีมชาติจอร์แดนนะครับ ทุกกลุ่มนี้ก็มีอยู่แต่ละกลุ่มนี้จะมีอยู่4ทีมนะครับ กลุ่ม C นะครับประกอบด้วยอิหร่านอุซเบกิสถานเยเมนแล้วก็อินโดนีเซียนะครับ กลุ่มต่อไปก็คือเกาหลีใต้ญี่ปุ่นซีเรียแล้วก็ประเทศไทยนะครับทีมชาติไทยเราช้างศึกเรา ลองดูนะครับว่าทีมชาติไทยเรา จะสามารถผ่านเข้าไป4ทีมที่จะไปรอบสุดท้ายจริงๆไป U20 ที่ประเทศชิลีนะครับเอา4ทีมนะครับเข้าไปนะครับผม ก็แต่ละทีมนี่แข็งโป๊กเลยครับ ทุกทีมเนี่ยแหมก็ โดยเฉพาะ สายการแข่งขันของทีมชาติไทยเรากลุ่มดีเนี่ยโอ้โหเกาหลีใต้แล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ยมาพร้อมกันเลยแหม อันดับแรกก็พอเข้าใจได้นะว่า ยังไงทีมชาติไทยเราก็ต้องเจอเกาหลีใต้หรือญี่ปุ่น1 ใน 2นี่มาแน่ๆแหละว่าเงี้ยทุกทัวร์นาเมนต์ แต่นี่แหมมาพร้อมกันเลย <laughs> มาพร้อมกันก็ตามนั้นนะครับตามนั้นเราก็ต้องประมาณนี้ครับต้องผ่านเหล่านี้ให้ได้นะครับเพื่อ ในทัวร์นาเมนต์ต่อๆไป U20 นี่ก็จะขึ้นไป U23 แล้วก็เป็นทีมชาติชุดใหญ่อย่างเงี้ยเป็นการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับเนี่ยไม่กลัวครับกลัวอะไรเล่าอย่างเงี้ยถ้ากลัวก็ไม่ต้องไปเตะอะไรประมาณนี้นะครับนี่ในใจแอดคนเดียวหรอกที่คิดว่าอย่างนั้นนะเราก็ต้องสู้ต่อไปนะครับสู้จนกว่าจะ ทำให้ดีที่สุดว่างั้นนะครับผม ทั้งหมด4สายนะครับ ก็ผลสรุปของการแข่งขันของทัวร์นาเมนต์นี้จะไปประเทศชิลี4ทีมนะครับผม เดี๋ยวเราไปดู วันที่การแข่งขันของทีมชาติไทยแล้วก็ ทีมชาติต่างๆนะครับตามมาครับในสไลด์ที่2นะครับจะเอามาเฉพาะนัดแรกก่อนนะครับเอานัดแรกก่อน ตามมาครับ ครับนัดแรกของแต่ละสายนะครับของทุกทีมแอดมินเอามาให้รับชมภาพรวมก่อนนะครับผม ก็ จะคิกออฟในระหว่างวันที่ 12 ถึง 14 กุมภาพันธ์นะครับนัดที่นี้คือนัดที่1นะครับนัดที่ 1 ก็จะระเบิดแข้งขึ้น ดังต่อไปนี้เลยครับวันพุธที่ 12 กุมภาพันธ์นะครับออสเตรเลียนะครับของกลุ่ม A นะครับจะต้อนรับกีกิสถานก่อนเลยนะครับของกลุ่ม A นะครับ แล้วก็ เจ้าภาพนะครับ วันเวลาเดียวกันวันเดียวกันนะครับแต่คนละเวลาแน่นอนนะครับต้อนรับแข้งซาอุก่อนเลยนะครับจีนจะพบกับกาตาร์นะครับ กลุ่ม A นี่ออสเตรเลียพบกีกิสถานนี่เวลายังไม่ลงนะครับ พร้อมกับจีนแล้วก็กาตาร์ก็ยังไม่ลงนะครับมาดูกลุ่ม B นะครับอิรักนะจะพบกับเกาหลีเหนือ ในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ จอร์แดนนะครับจะพบกับซาอุนะครับวันที่ 13 เช่นกันนะครับ และวันที่ 13 ของกลุ่ม C นะครับอุซเบกิสถานจะพบกับเยเมนนะครับ ก็อิหร่านนะครับจะพบกับอินโดนีเซียนะครับเหล่านี้คือเวลายังไม่ลงนะครับ วันศุกร์ที่ 14 นะครับวันศุกร์ที่ 14 กุมภาพันธ์นะครับเกาหลีใต้จะพบกับซีเรียแล้วก็ญี่ปุ่นนะครับจะพบกับทีมชาติไทยนะครับ ก็หากว่าทีมชาติไทยเก็บแต้มได้โหปังเลยนะครับเนี่ยปังเลยนะครับก็ ทั้งหมดเนี่ย จะคิกออฟกันในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ เดี๋ยวแอดมินจะนำแมตช์ที่ 2 แมตช์ที่ 3 มาลงให้ทราบต่อไปนะครับก็เอาแมตช์แรกไปก่อนนะครับเพื่อไม่ให้ เกิดความสับสน แมตช์แรกแล้วก็นัด 2 นัด 3แอดมินทำไว้เรียบร้อยแล้วแหละสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม หนาวมาอีกแล้วหนาวมาอีกแล้ว สำหรับวันนี้สวัสดีครับ